สวัสดีครับป๋าดำรางบัวครับกับคลิปเสริมใจวัยเกษียณ ช่วงเช้าครับยังพอมีเวลาเดี๋ยวสายๆเราจะเก็บลำไยต่อก่อนที่จะนำเข้าไปกรุงเทพแต่ตอนนี้ขอเวลาพักผ่อนไปที่ดอยอินทนนท์สักนิดหนึ่งพาเด็กๆครับ
ดอยอินทนนท์ ไปเล่น
นะครับ ไปเล่นอะไรไปเล่นไหนเล่นน้ำตก
น้ำตก
ไปขึ้นภูเขา
ใช
นะครับใครจะไปกับป๋าดำมาครับ
่
ขึ้นรถกับป๋าดำเลยไป ก่อนขึ้นข้างบนครับผ่าน จุดคัดกรองโควิดนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ วัดไข้ตรวจไข้ให้พวกเรา จัดซื้อ ดอกไม้ครับเพื่อขึ้นไปกราบนมัสการ นะครับ สถานที่แห่งนี้ครับอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ที่เราพาขึ้นมาครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ จะขึ้นไปถึงข้างบน ครับระหว่างที่เราขับรถขึ้นดอย นะครับอินทนนท์มานะครับ เราผ่านน้ำตกนะครับ ก็แวะกันสักนิดนึงครับน้ำตกสิริธาน นะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ผ่าน นะครับน้ำตกวชิรธานมาแล้ว เข้าไปชมสักนิดครับ จากจุดจอดรถครับประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ ทางก็จะคดเคี้ยวไป นะครับแต่เดินสบายครับเพราะเป็นขั้นบันได เราวัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะทางเดินชื้นนะครับ แล้วก็มีขี้ตะไคร่ขึ้น นะครับน้ำตกสิริธานครับ ความสวยงามครับชมกัน ตรงนี้เป็นจุดที่เรายืนชมกันได้นะครับ
สวยมาก
นะครับ คณะลูกทัวร์ของเรา
เหลีเด้อ
นะครับเด็กๆดีใจครับไหนโบกไม้โบกมือกันหน่อยครับผม
อีหลี
อ่านี่ครับเซตของเราทั้งเซตเลย
เด้อ
นะครับ
ค่ะ มาดูบรรยากาศเส้นทางที่จะขึ้นดอยอินทนนท์นะคะ ตอนนี้ อากาศเย็นลงมากเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศานะคะ แล้วก็เส้นทางค่อนข้างคดเคี้ยวนิดหน่อยค่ะ จะเห็นได้ว่าถนนนี้จะเป็นร่องรอยของความเปียกชื้น แล้วก็เริ่มเห็นหมอกจางๆค่ะ โอ้ เงียบมากเลยนะคะ แล้วก็เย็นมาก
ครับอีกหนึ่งน้ำตกที่เราแวะแยกมาจากทางขึ้นดอยอินทนนท์นะครับน้ำตก ห้วยทรายเหลืองครับ ทางเดินครับได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ไกลๆนะครับทางเดินก็ร่มรื่นครับแต่ค่อนข้างจะชื้นนะครับ ครับเมื่อเดินทางมาถึงแล้วครับก็หายเหนื่อยครับหายเหนื่อยเด็กๆสนุกสนานตื่นเต้นแล้วก็ดีใจโดยเฉพาะนี่ครับทริปของเรา นะครับ
เอาเตือนเลย
ครับผม นะครับ เป็นไงครับหลังป้ายเราจะเห็น นะครับน้ำตกนะครับ เป็นชั้น เสียงน้ำตกนั้นทำให้เราหายเหนื่อยจริงๆนะครับ น้ำตกห้วยทรายเหลืองครับ ครับเราเดินทางมาถึงจุดสูงสุดแห่งแดนสยามแล้วนะครับ ครับสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ ครับจุดสูงสุดครับจุดที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นกู่พระเจ้าอินทรวิชยานนท์นะครับ ครับป้ายประวัติโดยย่อของ ดอยอินทนนท์นะครับสูงสุดแดนสยามครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิป เสริมใจวัยเกษียณของป๋าดำรางบัวครับ สวัสดีครับ